ทุกคน
ไปทั่วนะงูนะ no no
ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เขานั่งตัวนี้ เมื่อกี้เขานั่งตัวนี้ แล้วเขาก็ดมเขาบอกว่าเหม็นเขาก็เลยไม่นั่ง โอ๊ยกูจะบ้า โอ๊ยเกียบ เมื่อกี้มันดมตัวนี้ มันดมเลยเด้ มันดมมันเหม็นแล้วมันก็ไม่นั่งเลย เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเจย์เดนอะ
ที่เต้นหนัก
มาแล้ว เมื่อกี้อะไรเหม็นไปดมสิเมื่อกี้อะไรเหม็น
นั้น เหม็น
อะไรเหม็น
เด็กหญิง ตะเด่น ตะเด่น
เมื่อกี้ใคร
ตะเด่น ตะเด่น
อะไรนะ ถ้าใครอะไรนะแคบจันอะเอาไปตัดลงเด้อ
หนึ่งได้ หนึ่งได้หนึ่งได้ อังแง่ ไป
ไปไหนอีกไม่เอาไม่ไปแล้วอังเหนื่อยแล้ว อังเหนื่อย
อังแง่
โอ้ยอังไม่ไหวแล้วอังเมื่อยแล้ว
อังแง่ไป
อังไงไป
ไอเชียงไป
ไปไหน อีแซงไปใส่รองเท้าก่อน ไปบอกลุงเอารองเท้าให้หน่อย ช็อต feel มาเมื่อกี้ ไอ้เราก็ว่ามันก้มหน้าไปทำอะไรเพราะว่าพอก้มเข้าไปเสร็จไปดมเสร็จบอกเหม็น โอ้ยเนาะบักเขียบ น้าอังเอาคลิปมาตัดลงมันไม่ได้มีทุกช็อตอะไอตรงที่เราไลฟ์อะ ใส่ยัง ใส่รองเท้ายัง ดู เขาไม่ชอบกล้องเขาเข้าได้แป๊บๆ ไอ้